เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อใช้ครับรถสภาพดีพร้อมใช้งานได้เลย เครื่องเกียร์ดี สีสันสวยเงาฉ่ำรอบคันครับรถเดิมๆบอดี้เดิมๆยังสวยครับ ปี 2003 ครับ Toyota Corolla Altis พร้อมใช้ได้เลยครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่มินบุรี เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับก็ติดต่อเจ้าของได้ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย สีสันสวยงามๆทั้งคันครับ แม็กสวยๆ ยางยังดอกดี 1.6e ครับ Toyota Altis โหมดทะเบียนรถบ้านนะครับ คันหน้าเดิมบาง ห้องเครื่องสะอาด บอดี้ดีครับ รอยพับ รอยอาร์ค รอยปั๊มยังอยู่ครบ เนี่ยไม่มีรอยชนหนักครับ ห้องเครื่องสะอาดเดิมๆบางๆ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เบาะหนังมีแตกลายงาบ้างครับ ตามรูปนี้เลย ราคา 59,000 บาทครับ รถสภาพดีเดิมๆ พร้อมใช้ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ